มาทางนี้แล้วลูก ของอนามาทางนี้แล้วลูกเร็วๆมันมาทางนี้แล้ว เร็วๆมันมาทางนี้แล้ว ไหนจับได้ไหมลูกจับได้ไหม จับได้ไหม ไหนไหนไหนอยู่ฝั่งนี้ลูกอยู่ฝั่งนี้มาแล้วลูกมาแล้วลูก นั่นไง เออ ไม่ไม่เอ้ยจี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  อ่ะเอามาจีเซโยอีกก่อนสกปรก ไปแล้วจับนกลูกจับนก bye bye ก่อน bye bye อ่า bye bye นกก่อน bye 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 bye